สวัสดีเหล่า survivor ทุกคนนะคะ วันนี้ฉันมาเล่นน้องยูริเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกๆวัน รอบนี้มีติมมาสองคน เป็นผู้ชม เออ เป็นใครก็ไม่รู้จะสุ่มมาเจอตี้นี้ เฮ้ยยูริสองหรอ ไม่นะ เธอจะยูริสองไม่ได้ จะมาแย่งติมกับฉันนะ ติมคือของฉัน ป่ะ ไปลุยกันเลย หวังว่าผีคงไม่เอาโปรโตไกกับดูสเตอร์มิน่ามานะ สุสานรถจ้า เหมือนเราเจอยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งแล้วเนี่ย ที่เล่นเป็นผี ซี เอฟ เอฟ ซี เอฟ ซี ใครวะ ไม่กล้าตอบ อีดอกเดี๋ยวเขาหาว่า มันหน้าอีก หน้าเทานะ หน้าเทานะจ๊ะ เขาก็ไม่ธรรมดานะบอกเลย ผีเบลเก่งนะคะรอบเนี้ย ผีมาแน่เลย มุด โอเค ฉันช่วยได้แค่นี้นะ ไม่ จะมาไล่ฉันทำไมเนี่ย งง ฉันแค่มาช่วยถ่ายรูป อะไรวะ ผีมายูริ ยูริผี ยูริตายแน่ ทีนี่อะไรคะ จะเย่เย่ฉันเหรอ เออ เออ เดินติด อะ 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 อะไรอ่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอนะ อีบ้า อืม ตายแน่ ฉันตายแน่บอกเลย <laughs> แรงมาก แรงมาก <laughs> คิดก่อนเพื่อนเลย ได้พิธีเดียวเอง นิพาทำอะไรอยู่วะอยากรู้ อ๋อ นิพาวิ่งเล่น เฮ้ยติม อย่าทำร้ายติมนะ ห้ามทำร้ายติมนะ อีเบลหน้าเทา เขาเขาผีคนนี้เก่งเพราะว่าเขา มีดูด อีบ้า ขี้โกง ตายแน่ติมกู ติมกูตายแน่ ติม ติมเข้าตู้ เออ เออ ติมโหดนะ เออ เป็นไงล่ะ ขอบคุณค่ะ เธอชุบฉันมาฆ่าแน่เลยนางยูริ เดี๋ยวฉันไปที่อื่นก่อน ติมฉันขิดแล้ว ว้าย มันมาไล่ฉันแล้ว <laughs> ใช่ ผีมันเก่งที่ perk แหละ perk เขาดี เนาะทุกคนว่าไหม อันนี้ฉันคุยกับใครก็ไม่รู้ คุยกับแม่ซื้อแน่เลย คุยกับติมนั่นแหละ <laughs> เจ็บกันละนาวค่ะล่าสุด ได้สามพิธีแล้วเหลือสวด ยาธรรมชาติอยู่ไหน ยาธรรมชาติอยู่ไหนนะ รอบนี้ไม่น่ารอดนะคะ บอกไว้เลย จริง รอดยาก เพื่อนชุบได้แล้วอ่ะ อุ้ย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 เห็นเงาผี อย่าทำร้ายติมนะขอร้อง ยาทำไมไม่เกิดแถวนี้วะ ให้ติมไปฉีดเลย ฉันไม่ฉีด ฉันหาเอา โอ๊ย ไม่นะ โอ๊ย ทำไมทำกับติมแบบนี้ โอ๊ย มันเห็นฉันค่ะ ชิบหายแล้วฉันไปฉีดยาดีกว่า ติมฉันไปก่อนเลย ไม่นะติม ฉันได้ยาแล้วจ้านางยูริ ขอโทษนะ ฉันตายแล้วไงยูริ ฉันก็เลยต้องหยิบยามาฉีด ผี ผีเขาไล่ใครวะนะ สวดดีกว่า เฮ้ย อุ้ยยูริเจอยาแล้ว เราเล่นตรงนี้ดีกว่า นิพาน่าจะตุยนะเนี่ย เดี๋ยวหาของไว้เล่น เราจะเล่นตรงนี้ เราจะไม่ไปไหน ผูกสายสิญจน์ไว้ก่อน เออ นิพาสู้ๆนะ เฮ้ย ลืมแปลภาษา รัก ฉันลืมอ่านชื่อ แป๊บหนึ่งค่ะ สวดอยู่ อุ๊ย ไม่นะ ไม่ อย่าเพิ่งตายกันหมด เหี้ย พระอยู่ตรงนู้น อย่าเพิ่งตาย นะโม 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 นิพาตื่นขึ้นมาแล้วลูก เออ ไปนิพา ไปสู้ต่อ สู้เขาสิอีหญิง โคบไม่ได้ค่ะ ฉันก็จะตายเหมือนกัน กลัวขี้ขาดเลยตอนเนี้ย อยู่ใส อยู่ใส ก็จุดไปเลยสิคะ นี่แน่ เบลกรีดร้องแล้ว เบลกรีดร้องแล้ว เดี๋ยวเราจะอันนี้ไว้ตรงนี้ สองพิธีแล้วนะ ไว้ ยูริเธอต้องไม่ตาย หาของไว้ให้เล่นแล้ว แปดสิบ โอเค สู้ๆยูริ ถ้าเรารอด ฉันจะต้องให้เธอรอด ไว้ ว้าย อีเบล ไปไล่คนอื่น โอ๊ย อีบ้านี่ อ้าย โอ๊ย กลัว กลัว เอ้อ กลัว กลัวนางกลัว อ้า เฮ้ย อ้า เฮ้ย แรงมาก เอื้อ ตายจนได้ อีกพิธีเดียว อีกจึ่งเดียวเอง แล้วเจอกันใหม่นะนางเบล จะกลับมาแก้แค้นหล่อน ผีมีดูดอ่ะ มันก็เลยโกงอ่ะ